สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็จะมาโอนตังนะครับ ซื้อไม้ด่างนะครับ จาก Bank SPD นะSPD No 1 นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น No 1 เครื่องขุด Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราจะไป collab กันนะครับ เพื่อซื้อลงทุนในไม้ด่างนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้นไหลกันนะครับเราคือต้นไหลนะ คือเป็นต้นนี้เลยนะครับ เป็นกล้วยด่างนะ นี่นะฮะกล้วยด่าง นี่เป็นต้นกล้วยด่างนะครับ ต้นกล้วยด่างเนี่ยก็จะมีอันนี้เขามีให้เราดูนะครับ3ต้นนะ นี่เดี๋ยวเราเลือกก่อน เอา3ต้นเลยเอาไม่ใช่นะครับ นี่เราก็เตรียมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยววันนี้โอนให้ก่อนเลยนะ มาจำไว้ก่อนนะ ทำการโอนนะครับ ให้แก่น้องก่อน แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปร่วมกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคย ดูนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ากล้วยด่างตอนนี้น้องซื้อมาเป็นล้านนะอ๋อเราก็แบ่งมาบ้างนะครับ เพื่อกระจายการลงทุน ให้น้องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาโอนกันนะครับ ก็เป็น นะครับ นี่เลยนะ น้องปีนะครับ แบงค์ปีนะแบงค์ปีนะครับ น้องปีนะเราทำการโอน 250,000 นะครับ ให้ แบงค์ปีนะครับผม เรียบร้อยนะครับ โอนเรียบร้อยเด้งตึงๆนะครับ นี่นะครับ ยอดเงินไปแล้วนะ สุดยอดนะครับ โอนเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปที่นี่กันนะครับ เราไป ซื้อแล้วก็ไปแบ่งกล้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในคลิปของน้องแบงค์และคลิปของผมนะครับ ว่ากล้วยราคาหลักล้านหลักแสนเนี่ยมันแบ่งยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ลงในพวก ต้นไม้นะครับ ที่มันเจริญเติบโตได้นะครับ มันก็เป็นคล้ายๆ farming อย่างหนึ่งนะครับ เครื่องขุดบิตคอยน์ก็เป็น farming อย่างหนึ่งนะครับ เราเนี่ยก็ทำการลงในหลาย ๆ อย่างเพื่อที่จะกระจายเรื่องของความเสี่ยงนะครับ แต่จริงๆช่วงนี้มันลงหมดเลยครับ เพราะทุกการลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงแล้วมันลงเพราะว่าดอลลาร์แข็งนะครับ คนก็เอาเงินไปฝากกันมากกว่านะ อันนี้ก็ทำใจนะครับ แล้วก็รอนะครับ เวลาในการขึ้นของ ทั้งต้นไม้ทั้งเครื่องขุดทั้งเหรียญคริปโตนะ แต่ผมว่าเหรียญน่าจะมาก่อนนะครับ ต้นไม้นะ ต้นไม้ก็ปลูกปล่อยไปนะครับ มีนะบางคนเขาลงทุนนะครับ ต้นไม้สักไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้มากมายเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพรุ่งนี้นะครับ ต้นไม้เราจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้